สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ วันเวลานั้นก็ หมุนเวียนเปลี่ยนไปไวมากเลยครับ ปีใหม่แวบๆก็จะสิ้นปีอีกแล้วครับ ขอให้ทุกคนนั้น อยู่ดีมีสุขครับ ถึงแม้จะไม่ร่ำไม่รวยก็ขอให้ แค่อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ อยู่ดีกินดีอยู่ดีมีกินได้ก็พอแล้วครับไม่จำเป็นต้องร่ำรวยมากมาย ส่วนคนที่โชคดีร่ำรวยก็สำเร็จใน หน้าที่การงานอะไรก็ดีใจด้วยนะครับส่วนคนที่ยังไม่สำเร็จอะไรก็ จะไปท้อแท้อย่าไปสิ้นหวัง ก็ยังว่านะครับขอแค่อย่าเจ็บอย่าไข้แค่นั้นครับ นี่เราพามาดูสวน มาตามหาแมวครับ นี่เราชอบต้นนี้ครับ นี่เป็นต้นไม้ที่สวยเห็นทุกวันแล้วก็ มันสวยงามจริงๆเลยครับ นี่ครับ เป็นพวงแล้วครับ นี่หน่อกำลังขึ้นมาอีกนี่กำลังแตกหน่อมานี่ครับ นี่เป็นพวงครับสวยงามจริงๆนะครับ ต้นคล้ายๆต้นหมากนี่แหละครับ เมื่อกี้เดินไปข้างหลังบ้านครับ ไปเหยียบถูกลูกแมวน้อย ไม่ได้ตั้งใจหรือเจตนาครับน่าสงสารมากครับ แต่คงจะไม่เป็นอะไรมากคงจะแค่ เจ็บนิดๆหน่อยๆแล้วมันก็วิ่งหนีไปตรง เหตุที่เราเหยียบเพราะว่ามองไม่เห็นครับ มันนอนแอบอยู่ตรง ผ้าใบนะครับ เราก็ไม่ได้ มองไม่เห็นก็ไปเหยียบตรงผ้าใบ นั้นไปโดนแมวน้อย รู้สึกสงสารและรู้สึกผิดนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมคือไม้มงคลครับ กวักมรกต กวักมรกตใบสดสวยงามครับ รู้สึกว่าจะมีโชคแล้วครับ นี่ไม่รู้ว่าใช่ดอกหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับนี่ ผมคิดว่าน่าจะเป็นช่อดอกนะครับ เดี๋ยวอีก2 วันก็รู้ว่า ใช่ช่อดอกหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันแทงหน่อออกมาแล้วครับ ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ เพราะว่าหลายคนบอกว่า ถ้าใครปลูกใครบ้านไหนปลูกแล้ว กวักมรกตมีดอกเมื่อไหร่ก็จะมีโชคมีลาภนะครับ อันนี้น่าจะใช่ แต่นี่ก็ไม่ใช่บ้านเรานะครับ เป็นบ้านเจ้านายครับ ก็หวังว่าเรา เห็นทุกวันทุกวันก็หวังว่าจะมีโชคมีลาภในงวดวันที่ 16 ธันวาคมนี้นะครับ ก็ให้เฮงเฮงรวยๆนะครับ คิดว่าน่าจะเป็น ช่อดอกแหละครับวันนี้ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงเฮงรวยๆครับต้อนรับปีใหม่นะครับ นี่ครับ ในนี้ก็มีเต่าครับผักบุ้งเต็มนะครับ แนวนั้นเป็นคนสงสารหมาแมวนะครับ ถึงจะเป็นหมาจรแมวจรแต่ว่า เห็นแล้วก็สงสารครับ แต่คืนนี้เข้ามา นู่นครับเห็นเจ้าตัวสีทองตัวหนึ่ง ดูความเงียบสงบของสวนน้อยในเมืองใหญ่นะครับ อันนี้ไม่ใช่บ้านเรานะครับ ต้องขออภัยนะครับ เรา เป็นบ้านของเจ้านายนะครับ เราก็เป็นลูกน้องเขา นี่ต้นนี้ก็ต้นนี้ก็มีช่อใบครับ แต่ช่อดอกตรงนั้นอีก2 วันน่าจะรู้ว่าใช่ช่อดอกหรือเปล่า ก็ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะครับ ขับรถระวังคนนะครับ ข้ามถนนระวังรถ โชคดีเฮงเฮงรวยๆต้อนรับปีใหม่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ